อ อีหล่า ขอบใจหลายๆ ว้าย ห่ามึงเอ้ย ว่าจั่งใดล่ะแม่ใหญ่ ไปจั่งใดมาจั่งใดล่ะ มีหยังกับแม่ฟินิกซ์อีกอะ เฮ้ย มานั่งถ่าเจ้าบักโดน เจ้าไปไสมา ให้แม่ใหญ่ถ่าเจ้าโดนแท้ โอ้ย ข่อยไอ้นี่ ข่อยเพิ่งไปถ่ายคอนเทนต์อยู่ท่งไฮ่กับแม่ใหญ่สง่าพาเพลินมา ข่อยเพิ่งมาฮอดบ้าน เมียเมีย จะมีหยัง เฮ้ย กว่าสิมาได้เนาะแม่ฟินิกซ์ แม่ใหญ่ว่าสิมาถามเจ้า ว่าแม่ใหญ่ได้ตั้งค่าโฆษณาแล้ว โฆษณาสตรีมแล้ว โฆษณาเข้าแล้ว เฮาสิเปลี่ยนรูปปกโปรไฟล์ได้บ่ เปลี่ยนชื่อช่องได้บ่ มันสิมีผลกระทบหยังบ่ ว่าสิมาถาม อันใส่ชื่อแท้ไว้มันบ่ปัง อยากเปลี่ยนเป็นแม่ใหญ่ครีเอเตอร์ปังๆ ฮะ อยากถาม ได้เครื่องมือการตั้งค่าโฆษณาแล้ว อนุมัติแล้ว เปลี่ยนหน้าโปรไฟล์ได้บ่ เปลี่ยนชื่อเพจชื่อช่องได้บ่ ได้จ้า เฮาสามารถเปลี่ยนชื่อเพจชื่อช่องได้ บางเพจบางช่องแม่นบ่ 30 มื้อเปลี่ยนได้เทื่อนึงแม่นบ่ แล้วแต่บางช่องก็ 60 วันเปลี่ยนได้เทื่อนึง สามารถเปลี่ยนได้จ้า บ่เป็นหยัง สามารถเปลี่ยนได้ โอ้ เปลี่ยนได้อยู่ว่าติ นึกว่าได้รับอันอนุมัติโฆษณาแล้วเปลี่ยนอีหยังก็บ่ได้ โอ้ย ซั่นแม่ใหญ่จะรีบอันกลับไปเปลี่ยน ไปถ่ายรูปเซลฟี่งามๆ แล้วจะไปนึกอันช่องดีๆ ไปเปลี่ยนเป็นแม่ใหญ่ครีเอเตอร์ปังๆ ก่อนเด้อ ซั่นน่ะ ขอบใจหลายๆ แม่ฟินิกซ์ ไปแล้ว ไปแล้ว คอนเทนต์ ขอให้ยอดวิวปังๆ เด้อ เออ จะได้คอนเทนต์ให้ได้มันปังๆ คือเจ้าแน่เด้อ ให้ข่อยยอดวิวแตกสุดๆ คือเจ้าแน่ ส่ำนี้ล่ะ ขอบคุณหลายๆ โอ้ย คลิปแบบใดถึงสิมีคนเบิ่งพี่น้อง เจ้าฮู้บอกข่อยแน่ โอ้ย เฮ็ดคอนเทนต์อยู่บ่แม่ใหญ่ โอ้ย นอกจากถ่ายคอนเทนต์นั่นตั๊ว ไปทางใดมาทางใดล่ะแม่ฟินิกซ์ เป็นจังใดล่ะ คือมาเปลี่ยนหน้าโปรไฟล์ คือมาเปลี่ยนชื่อดูแท้บัดเนี่ย โอ้ย เพจข่อยช่องข่อยแหม ข่อยสิเปลี่ยนจังใดก็ได้ตั๊ว เฮ้ย ข่อยเว้าเล่น ข่อยหยอกๆ โอ้ย ก็ฮู้อยู่ดอกว่าช่องเจ้านั่นน่ะ มีหยังดอก ข่อยอยากสิบอกเจ้าว่าจั่งซี้ ถ้าเฮาน่ะเปลี่ยนหน้าโปรไฟล์ดู แล้วก็เปลี่ยนชื่อช่องดู มันทำให้หมู่น่ะเกิดความสับสน เขาสิจำช่องเฮาบ่ได้ และที่สำคัญ ค่าการมองเห็นก็สิลดลง เพราะหยังฮู้บ่ AI มันจะตรวจสอบช่องเจ้าว่าทุกครั้งทุกการเปลี่ยนแปลงชื่อ หรือทุกครั้งที่เฮาอัพหน้าโปรไฟล์เฮาไปแม่นบ่ มันก็สิชะลอตรวจสอบช่องเฮานำเด้ 30 มื้อพุ้นเด้ มันตรวจสอบอะน่ะ เออ มันจะมีผลต่อยอดวิวเฮานำเด้ บ่แม่นว่าบ่มีเด้ เพราะหยัง มันต้องชะลอการตรวจสอบอยู่แล้ว มันว่าเฮาเปลี่ยนทุกครั้งที่เฮาได้เปลี่ยนแปลงข้อมูลอีหยังในเพจในช่องเฮาเนี่ย มันจะมีการตรวจสอบในเพจในช่องเฮาอยู่แล้วจ้ะ พยายามเด้อ พยายามตั้งชื่ออีหยังเนี่ย พยายามตั้งชื่อให้เพื่อนน่ะจำเพจเฮาได้ จำช่องเฮาได้ ให้เขาติดหู เวลาเฮาออกมานั่งไลฟ์สดบ่ เฮาเอิ้นชื่อเฮาจั่งซี้ แล้วพยายามบอกชื่อเพจเฮาพร้อม ให้เพื่อนได้ติดหูติดหยัง แต่เฮาเปลี่ยนดูเข้าดูเข้า เพื่อนก็สิจำเพจเฮาบ่ได้ จำช่องเฮาบ่ได้ นี่ล่ะผลนั่นข้อเสียของมันเนาะ โอ้ย แม่ใหญ่ก็ว่าเปลี่ยนได้ทุก 60 มื้อพุ้นแล้ว เห็นเจ้าว่าเปลี่ยนได้ทุก 60 มื้อแหม โอ้ย ก็เปลี่ยนเอาเปลี่ยนเอาหั้นแหล้ว การคิดได้ว่าเฮ็ดช่องนั่น คิดได้ว่าสิเฮ็ดเรื่องนี้เนาะ อุ้ย สมเพราะว่าวิวมันตกมันเหี่ยลงเนาะ ตอนแรกวิวมาปังๆ ย้อนเปลี่ยนดู เปลี่ยนโปรไฟล์ก็ดู มานี่ทำให้วิวเฮามันตกลงได้เด้ มันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียในการเปลี่ยนโปรไฟล์ สิ่งสำคัญนั่นเลยเด้แม่ใหญ่ คือเฮาต้องคิดแล้วว่าเฮาเนี่ยจะเอาชื่อช่องอีหยังกันแน่ ถ้าเฮาสมมุติเฮาเปลี่ยนใส่ชื่อแท้เฮามาแม่นบ่ ใส่ชื่อภาษาอังกฤษมาจังซี้ แล้วเฮามาเปลี่ยนแม่นบ่ เฮาสิเอาคอนเทนต์นี่ละ ช่องเฮาต้องชื่อจังซี้ล่ะ คือให้คิดไว้เลยว่าสิเอาอีหยังกันแน่ เพื่ออีหยังฮู้บ่ เฮาจะได้บ่ต้องเปลี่ยนดู๋ แล้วหมู่สิได้จดจำเพจเฮาได้ง่ายๆขึ้น หยังจังซี้นะ พยายามเด้อ อย่าเปลี่ยนดู๋หลาย เปลี่ยนดู๋หลายมันก็บ่ค่อยดี หมู่จำบ่ได้ แม่ใหญ่บ่ฮู้เนาะ เดี๋ยวทีหลังแม่ใหญ่สิบ่เปลี่ยนแล้วล่ะ แม่ใหญ่เอาชื่อแม่ใหญ่ครีเอเตอร์ปังๆนี่ล่ะ ดีแล้ว ขอบใจหลายๆเด้อที่บอกนะ โอ้ยเนาะ คนบ่ฮู้เนาะ ก็นึกว่าเปลี่ยนได้เปลี่ยนดี เปลี่ยนตามอำเภอใจตัวของก็เปลี่ยนได้โลดแล้ว เออ ขอบใจแม่ฟินิกซ์หลายๆ เดี๋ยวแม่ใหญ่สิกลับบ้านแล้วไปตัดต่อคลิป แต่เจ้าก็เก่งดีเนาะแม่ใหญ่ จับทางจับคอนเทนต์ของตัวของได้ลงโตแล้ว ข้อยยินดีนำเจ้านำเด้อที่เห็นยอดวิวเจ้ามี เจ้าได้เหรียญดอลลาร์ออกมาใช้ทุกเดือน แม่ฟินิกซ์ยินดีนำเด้อ เดี๋ยวแม่ฟินิกซ์ก็สิไปถ่ายคอนเทนต์คือกันละ จ้า ให้เจ้าโชคดีเด้อ ร่ำๆรวยๆ กลับบ้านแล้วเด้ออีหล่า ขอบใจหลายๆ ว้าย หามึงเอ้ย โอ้ย หายใจบ่อิ่มท้องอิ่มไส้ มึงเป็นครีเอเตอร์บ่บักหล่า
ครับ
มาจากเพจใดช่องใดล่ะเนี่ย
ฟินิกซ์ชาแนลครับ
โอ้ย ลูกเต้าเจ้าบ่แม่ฟินิกซ์ โอ้ย เจ้าก็ได้เนาะ ตื่นกันเอง อันนี้หลานชายข้อย สูซ้อน สูซ้อน หลานชายข้อย นักแสดงสมทบช่องฟินิกซ์ชาแนล โอ้ย ตื่นไทยเดียวกันเนาะ